หากพูดถึงผู้เล่นที่สุดยอดที่สุดของทีมชิคาโกบูลหลายคนคงนึกถึงไมเคิลจอร์แดนอย่างแน่นอน แต่หากพูดถึงผู้เล่นที่เป็นที่จดจำและแฟนๆรักไม่ต่างจากไมเคิลจอร์แดนเลยก็คงจะเป็นเดริกโรสที่ไม่ว่าจะไปอยู่ทีมไหนแฟนของชิคาโกบูลก็ยังคงตามและคอยให้กำลังใจเสมอแม้ตอนที่เขาจะกลับมาแข่งกับทีม Bulls เองก็ตาม หากเรานับเวลากันดีๆนี่ก็เกินสิบปีแล้วที่เดริกโรสนั้นเคยเป็นดั่งหัวใจสำคัญของเมืองชิคาโกก่อนที่เขาจะได้รับบาดเจ็บ
Holding onto his knee, holding onto his knee and down.
แต่ถึงอย่างนั้นในไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ทีมนิวยอร์กนิกส์ที่เดริกโรสอยู่ด้วยนั้นมีโอกาสได้กลับมาพบกับทีมชิคาโกบูลซึ่งผลการแข่งขันนั้นไม่มีใครสนใจเลยเพราะทุกคนนั้นมัวแต่พูดถึงเรื่องของการกลับมาของเดริกโรสโดยในการแข่งขันดังกล่าวแม้ทีมชิคาโกบูลจะโดนถล่มยับไปแล้วแต่แฟนๆของทีม Bulls กลับตะโกนส่งเสียงร้องด้วยความดีใจลั่นสนามเมื่อเดริกโรสกำลังเดินลงมาในสนาม และเสียงเชียร์ของแฟนๆก็ดังขึ้นไปอีกเมื่อเดริกโรสนั้นสามารถยิงสามแต้มลงได้ พวกเขาตะโกนคำว่า เอ็ม วี พี เอ็ม วี พี เอ็ม วี พี ราวกับว่าพวกเขานั้นเพิ่งชนะการแข่งขันไป ทั้งๆที่ทีมชิคาโกบูลนั้นแพ้ขาดลอยให้กับทีมนิวยอร์กนิกส์ หนึ่งร้อยสิบสี่ต่อเก้าสิบเอ็ด หลังจากจบเกมนักข่าวไปสัมภาษณ์ผู้เล่นของทีมชิคาโกบูลอย่างเดอมาเดโรซานว่าตัวเขานั้นคิดอย่างไรที่แฟนบัสของทีมตัวเองนั้นแสดงความดีใจที่ทีมแพ้มิหนำซ้ำยังไปเชียร์ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามอีกซึ่งเดโรซานก็ได้ยอมรับตามความเป็นจริงว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเขาไม่สามารถทำอะไรได้และเขาก็เข้าใจดีเพราะชายคนนั้นคือเดริกโรสมันไม่ใช่คนธรรมดาแต่เขาคือเดริกโรสเลยทีเดียวนะ นับตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ที่ถูกเทรดออกจากทีมชิคาโกบูลไป โรสมีโอกาสได้กลับมาเล่นที่สนามยูไนเต็ดเซ็นเตอร์ถึง ห้า ครั้ง ซึ่งแต่ละครั้งนั้นก็ได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นเสมอ และครั้งที่ดีที่สุดก็คือครั้งล่าสุดที่เราเห็นอยู่นี้ จนเกิดคำถามที่ว่าในสักวันหนึ่งทีมชิคาโกบูลควรประกาศ retire เบอร์เสื้อให้กับเดริกโรสหรือไม่ ซึ่งคำถามนี้นักข่าวได้ลองไปถามโค้ชที่เคยอยู่กับเดริกโรสมานานอย่างทอมทิโบโดและแน่นอนคำตอบนั้นก็คือยิ่งกว่าสมควร ผมว่าคำถามนี้พวกคุณไม่ควรมาถามผมนะมันควรเป็นคำถามสำหรับทีมชิคาโกบูลซะมากกว่าว่าพวกเขาเห็นว่าอย่างไรสำหรับผมแล้วเขาสมควรได้รับมันอย่างแน่นอนและผมก็เห็นด้วยกับมันอย่างมากมันมีไม่กี่คนหรอกนะที่สมควรได้รับเกียรติให้มีชื่อไปติดอยู่บนนั้นน่ะโดยเฉพาะกับทีมชิคาโกบูลที่มีประวัติศาสตร์และความสำเร็จมาอย่างมากมายและเดริกโรสก็คือหนึ่งในไม่กี่คนนั้นที่ควรได้รับมันจากทุกสิ่งที่เขาทำให้กับเมืองนี้ทั้งตัวทีมและก็ตัวองค์กรสำหรับผมแล้วเขาควรได้รับการ retire เสื้อเขาคือผู้เล่น Hall of Fame เลยซะด้วยซ้ำไป ความสำคัญของหมายเลขหนึ่งที่เดริกโรสเคยสวมใส่นั้นมันอาจจะเป็นเพียงแค่อดีตอันแสนหวานของคนทั่วไปที่มองว่าครั้งหนึ่งเคยมีผู้เล่นอายุน้อยได้รับรางวัล เอ็ม วี พี แล้วก็ต้องจากไปเพราะอาการบาดเจ็บแต่สำหรับแฟนๆชิคาโกบูลนั้นหมายเลขหนึ่งมันเป็นยิ่งกว่านั้นมันไม่ใช่เพียงแค่อดีตที่จบไปนานแล้วแต่มันอาจเป็นถึงเป้าหมายสำคัญที่พวกเขาจะสามารถตอบแทนให้กับความทุ่มเทของเดริกโรสได้โดยเห็นได้จากผู้เล่นอย่างไมเคิลคาร์เตอร์วิลเลียมส์และแอนโทนีมอนโร ที่เคยพยายามใส่หมายเลขหนึ่งของทีมชิคาโกบูลต่อจากเดริกโรส แต่สุดท้ายก็โดนแฟนบูลส์นั้นถล่มด่ายับไม่ว่าจะทั้งโลกโซเชียลหรือว่าโลกความเป็นจริงจนสุดท้ายทั้งสองคนต้องเปลี่ยนเบอร์ในการลงเล่นและออกมาขอโทษว่าผิดไปแล้วที่เอาเบอร์หนึ่งมาใส่ผมรู้สึกเสียใจจริงๆนะที่พวกเขาต้องมาเจออะไรแบบนี้น่ะโรสพูดถึงเรื่องเบอร์เสื้อดังกล่าวพร้อมกับหัวเราะ สำหรับผมแล้วพวกเขาจะ retire หรือไม่มันก็ขึ้นอยู่กับพวกเขานะครับแต่ก็นั่นแหละถ้าหากว่าพวกเขาตัดสินใจ retire เสื้อให้กับผมจริงๆแล้วก็มันคงเป็นอะไรที่สุดยอดมากไม่ใช่แค่กับผมคนเดียวแต่สำหรับครอบครัวของผมแล้วก็คนที่คอยสนับสนุนผมมาตลอดด้วยหากมองในแง่ของฝีมือในการเล่นบาสและความเป็นที่รักของแฟนๆแล้วคงไม่จำเป็นจะต้องคิดเลยว่าเดริกโรสควรได้รับการ retire เสื้อหรือไม่เพราะถ้าหากว่าเรามองย้อนกลับไปนับตั้งแต่ยุคของไมเคิลจอร์แดนก็มีเพียงแค่เดริกโรสนี่แหละที่สามารถทำให้ชิคาโกบูลนั้นกลับมาสู่ยุคที่อาจเรียกได้ว่าเป็นยุคทองเลยก็ว่าได้เนื่องจากนับตั้งแต่วันที่เดริกโรสได้กลายเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดที่เคยได้รับรางวัล เอ็ม วี พี มีเพียงแค่หกเกมเท่านั้นที่บัตรของการแข่งขันทีมชิคาโกบูลนั้นขายไม่หมดและนับจากวันที่เขาถูกเทรดออกจากทีมทุกครั้งที่เดริกโรสกลับมาแข่งกับทีมบ้านเกิดของตัวเองบัตรการแข่งขันบาสเกตบอลของสนามยูไนเต็ดเซ็นเตอร์จะขายเกลี้ยงหมดโดยไม่สนใจว่าทีมจะชนะหรือแพ้หรือว่าเจอกับทีมอะไรซึ่งมันก็แสดงเห็นเลยว่าความรักที่ชาวเมืองนั้นมีต่อเดริกโรสนั้นมันช่างมากมายมั่นคงและไม่เคยจางหายไป แต่อย่างไรก็ตามหากพูดถึงผู้เล่นที่สมควรได้รับการ retire เสื้อของทีมทีมหนึ่งแล้วผู้เล่นคนนั้นควรทำผลงานให้กับทีมให้ครบทุกด้านไม่ว่าจะเป็นผลงานส่วนตัวผลงานของทีมรางวัลที่ได้รับว่าไกลขนาดไหนและที่สำคัญคือความยืนยาวนานที่เป็นหน้าเป็นตาให้กับทีมซึ่งข้อนี้เดริกโรสนั้นยังขาดหายไปเพราะถ้าหากว่าเราดูตามสถิติดีๆแล้วล่ะก็เราเองก็ต้องยอมรับว่าเดริกโรสนั้นไม่ได้อยู่กับทีมชิคาโกบูลนานขนาดนั้นเพราะในช่วงระยะเวลาแปดปีที่เดริกโรสเล่นให้กับทีมกระทิงดุนั้นมีเพียงแค่สามปีเท่านั้นที่สามารถพูดได้อย่างเต็มปากว่าเดริกโรสสามารถพาทีมชิคาโกบูลเข้าสู่จุดสูงสุดได้นอกเหนือจากนั้นก็เป็นช่วงอาการบาดเจ็บของเขาในปัจจุบันเดริกโรสอยู่ในช่วงอายุ สามสิบสี่ ปีแล้วซึ่งก็เป็นช่วงอายุที่หลายต่อหลายคนพร้อมที่จะ retire แม้เจ้าตัวจะยืนยันว่าไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามจะอยู่ในลีกนี้ให้นานที่สุดตราบจนไม่มีทีมไหนต้องการตัวเขาแต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันก็เหลือเวลาอีกไม่นานที่เดริกโรสนั้นจะได้มีโอกาสกลับไปโลดแล่นในชุดขาวแดงเพื่อให้แฟนๆที่ศรัทธาในตัวเขาอย่างสุดหัวใจได้ตะโกนร้องเชียร์อีกครั้งพร้อมกับตะโกนบอกว่าเขานี่แหละคือชายที่สมควรได้รับการ retire เสื้อจากทีมชิคาโกบูลสำหรับท่านผู้ชมคิดเห็นว่าอย่างไรครับเดริกโรสควรได้รับการ retire เสื้อจากทีมหรือไม่สามารถคอมเมนต์มาบอกเราได้และถ้าหากว่าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์